สวัสดีครับ One Team ทัพไทยในวันนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของโครงการการเตรียมความพร้อมของกำลังพล ในการดำเนินงานด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาภัยพิบัติ หรือว่า HADR ครับ โดยการจัดโครงการดังกล่าวนะครับก็จัดขึ้นนะครับหลังจากที่มีการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน ที่ได้มีการกำหนดกรอบความร่วมมือในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาภัยพิบัติ ไว้ในส่วนของการใช้ทรัพยากร และศักยภาพทางทหารของอาเซียน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางกองทัพไทย ได้มีการมอบหมายให้กองบัญชาการกองทัพไทย รับผิดชอบในการดำเนินการในโครงการดังกล่าว เดี๋ยวเราไปรับฟังในส่วนของจุดประสงค์ของโครงการนะครับจากผู้อำนวยการกองบรรเทาสาธารณภัยกรมกิจการพลเรือนทหารครับ
ครับสำหรับการดำเนินโครงการในครั้งนี้นะครับแล้วก็ เชิญตัวแทนนะครับจาก ทั้งหน่วยในกองทัพไทยเองนะครับแล้วก็หน่วยของเหล่าทัพนะครับผู้ที่ปฏิบัติงานด้าน HADR โดยตรงนะครับเพื่อ วัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้นะครับก็เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจบทบาท ต่างๆกลไกความร่วมมือนะครับ ในกรอบ ADMM และ ADMM Plus นะครับรวมถึงบทบาทของกองทัพเองนะครับในการให้และรับความช่วยเหลือจากมิตรประเทศซึ่งจะเป็นประโยชน์กับการประสานงานและปฏิบัติงานร่วมกันในอนาคตต่อไปครับ
The world is getting hotter. Climate change will result in more frequent and more severe natural disaster. When it comes to HADR, I think preparedness is key, coordination and cooperation is key, and the role of military will continue to be important, if not more important, because of our unique ability to deploy in a very short notice, our unique ability to provide and reach out to the people in a very short time, and our vast resources that we can help the population within the immediate aftermath, within 24 hours of the incident happening. In preparing for future natural disaster, in my view, there are three areas. Number one is, of course, what we are doing now, cooperation, coordination, not only among the militaries, but with the civilian organization. Two is about information sharing, how we can quickly share information, we can have quick situation awareness. The third is about understanding the future trend of what the climate will be, understanding what the challenges we will face, and educating the young and future leaders on what the impact of climate change and the impact to our area and the impact of the role of military in HADR.
โดยโครงการนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ทางด้านของท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดให้ความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันนะครับกับทุกภาคส่วน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต และปฏิบัติตามหลักมาตรฐานสากล